สวัสดีค่ะ ใบเขียวๆหยิกๆที่ขอบปลายใบ คล้ายๆกับใบยี่หร่า นะคะ นี่คือ มันขี้หนูหรือว่าหัวมันขี้หนู เป็น หัวมันที่จิ๋วที่เล็กนะคะ ชื่อก็บอกว่าขี้หนูก็คือหัวเล็กๆนั่นเองค่ะ ปกติเราเคยเห็นแต่หัวมันหัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้ค่ะคือหัวมันขี้หนูเป็น มันชนิดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์ของภาคใต้เราเลยค่ะ ถ้าเป็นคนปักษ์ใต้นี่ต้องเคยทานกัน ส่วนใหญ่แทบจะทุกคนนะคะ จะต้องรู้จักมันชนิดนี้แน่นอนค่ะ หัวมันขี้หนูหัวจิ๋วๆนี่นะคะ จะมีถิ่นกำเนิดมาจาก แถบแอฟริกาหรือว่าแถบมาดากัสการ์นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกในโซน อินเดีย บังกลาเทศหรือว่าทางอินโดนีเซียของเรานี่เขาจะนิยมนำมารับประทานนะคะ เพราะมัน เป็นหัวมันที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีคือการปลูกนี้เราเอาหัวมัน หัวอย่างเงี้ยค่ะ เรา หัวมันลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่หัวจะยาวกว่านี้ค่ะ อันนี้มันยังไม่แก่เต็มที่นะคะ คือเราเอามาตั้งวางไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยมันก็ปลูกได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะงอกมาพอถึงฤดูเราก็มาขุดได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ดูหัวโตๆหน่อย จะมีเนี่ย หยิกๆหยักๆโค้งๆ อันนี้คือยังอ่อนอยู่นะคะ สามารถนำมารับประทาน สดก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมนำมาแกงนะคะ เป็นแกงส้มกับปลา แกงคั่วกับหมู แกงเขียวหวาน แกงกะทิยิ่งอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าจะทำเป็น ต้มกับเกลือนะคะ เหมือนเราต้มข้าวโพดนะคะ แล้วเราก็มาจิ้มกับน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ก็อร่อยนะคะ แล้วก็จะทำแกงบวช แกะเชื่อม เป็นของหวานของคาวได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีปลูกง่ายนั่นแหละค่ะ เหมือนที่บอกเลย ก็คือตั้งแล้วก็งอก แล้วก็เป็นกระจุกนะคะ อันนี้มัน อ่า ไม่ดกเท่าไหร่ เรามาตั้งไว้ใต้ต้นไม้อะค่ะ นี่ค่ะ เวลาแกะไปแกงนะคะ ง่ายนิดเดียวแค่นี้ค่ะ ทำอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าหัวแก่ๆมันก็จะขาวกว่านี้ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ เขียวๆอยู่นะคะ แล้วก็ ใส่ตะกร้า ใส่ตะแกรงขยี้แป๊บเดียวได้กินเลยค่ะ ทำง่ายๆมากนี่ค่ะ มันเปลือกมันจะบางๆออกง่ายนะคะ แล้วก็ เราจะทำซุปไปต้มอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ เราใช้แทนหัวมันฝรั่งได้นะคะ มันชนิดนี้ค่ะ อันนี้เรา ไม่ได้มาถ่ายตอนที่ใบมันเยอะๆนะคะ หัวมันก็จะเล็กๆ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่เป็นกระจุกอย่างนี้เลยค่ะ นี่ที่ข้อนะคะ ที่ข้อที่ก้านมันนี่มันจะงอกทุกข้อเลยนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่านี่หัวนะคะ อันนี้คือยังไม่แก่จัดนะคะ เป็นหัวมันที่ ทานอร่อยนะคะ เวลาเราเคี้ยวเข้าไปเราแกงเนี่ยมันจะเข้ากับน้ำแกงนี่ได้ได้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ไปปลูกนะคะ เราเด็ดเป็นข้อๆอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดกิ่งอย่างนี้ไปปักก็ติดนะคะ นี่ค่ะ นอกจากใช้หัวแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกง่ายโตเร็ว เสียดายตอนที่ว่ามันใบ มันหยิกหยิกฟูฟูเต็มต้นตรงนี้ไม่ได้มาถ่าย อันนี้มันพอเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยละ ถ้าขุดใต้ดินนี่นะ ไม่ได้อุปกรณ์มา ถ้าขุด ลงไปใต้ดินนี่บางทีอาจจะเจอหัวโตๆก็ได้ค่ะ จะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะหัว นี่ค่ะ ปกติหัวมันจะยาวเป็นข้อมือเลยค่ะ เป็นข้อสองข้อมือเนี่ย สองข้อนิ้วอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แสดงว่ายังไม่แก่นะคะ เป็นอาหารคาวก็ได้ เป็นอาหารหวานก็อร่อยนะคะ เป็นหัวมันที่ว่าประจำภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะ